กดติดตามให้น้องเกลด้วยนะคะ
นะคะเริ่มยัง มาหนึ่งสองสาม น้องเกลกำลังจะปั่นจักรยานนะคะ ไปซื้อลูกโป่งน้ำมาเล่นค่ะ เกลลี่ถึงร้านค้าหน้าบ้านแล้ว เอาอะไรลูกโป่งเหรอ ไปดูลูกโป่ง น้องเกลลี่ซื้อลูกโป่งเสร็จแล้ว แล้วก็ได้ขนมมา มีเยอะแยะเลย แล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ
วันนี้จะมาเล่นลูกโป่งใส่น้ำค่ะ โยนใส่ตะกร้าเลยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะน้องเกลจะมาเล่นโยนลูกโป่งใส่ตะกร้าค่ะ เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะ <laughs> ตลก เดี๋ยวน้องเกลจะให้น้องเกลโยนลูกโป่งใส่ตะกร้านะคะ เริ่มยัง มาหนึ่งสองสาม โยนลูกโป่งชนดิ ลูกที่สองสีอะไร โอ้ ถามว่าสีอะไร
สีเหลือง
ลูกที่สาม
สามสีเขียว
โยนดีๆโอ้ สีอะไรต่อ เอ้ยลูกหนึ่งลูก น้องเกลได้กี่ลูก
ลูกเดียว
หนึ่งลูกสีอะไรคะ
สีม่วง
สรุปว่าจาก5ลูกได้1ลูกค่ะ